ตอนนี้กำลังอยู่เหนือน่านฟ้ากรุง Lisbon กัปตันกำลังขับเครื่องวนให้เราดูชมเมือง ในมุมกว้างอยู่ ทะเลสวยมากครับ ตอนนี้มาถึง Lisbon แล้วนะครับ ตอนนี้เอ่ออยู่ในสนามบิน Lisbon เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าเมืองโดยใช้แท็กซี่นะครับ เดี๋ยวแท็กซี่อยู่ข้างนอกนู้น ใช่เดี๋ยวไปกันเลย มาถึงแล้วครับวันนี้ โรงแรมที่พักของเราเป็นโรงแรมระดับ สี่ ดาวของ Lisbon โปรตุเกส ที่จัดงาน conference นะครับ เป็นห้องค่อนข้างกว้างก็มีระเบียงให้สามารถออกไปนั่งข้างนอกระเบียงได้ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนอากาศค่อนข้างร้อนมาก ออกไปนั่งข้างนอกไม่ดีมั้ง นั่งข้างในดีกว่านะครับ มีทีวี แอล ซี ดี จอใหญ่ นี่นี่คือห้องที่เราจะพักตลอด สี่ วันที่นี่ วันนี้เราจะไปเดินเที่ยวกันเป็นวันแรกที่ Lisbon โรงแรมของเราอยู่ในซอยนี้นะครับ อยู่ค่อนข้างจะใจกลางตัวเมือง แล้วก็รถเมโทรก็อยู่ข้างหน้านี้ไปไม่ไกล วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองซื้อตั๋วเมโทรก่อน แล้วก็ซื้อตั๋วตั๋ววันของรถ public แล้วจากนั้นก็ค่อยไปเดินเที่ยวกัน ไปเลยครับ ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปถึงจุดที่ขึ้นไปเที่ยวจุดแรกก็คือ ไปขึ้นรถรางไต่เขา ชื่อว่า สาย ถนนกอเรีย เป็นรถรางไต่เขา ซึ่งจะขึ้นไปที่จุดชมวิวจุดแรกของ โปรตุเกสในทริปนี้นะครับ ซึ่งการขึ้นรถรางไต่เขาเราจะใช้ตั๋ววันที่เราไปซื้ออยู่ที่สถานีเมโทร สามารถใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นอะไรก็ได้ รถราง รถไต่เขากระเช้า ทุกๆอย่างแล้วก็ลิฟต์ด้วยนะครับ ต่างคนต่างถ่ายกล้องวิดีโอ บรรยากาศบนรถราง ไต่เขา ที่จะขึ้นไปจุดชมวิวจุดแรกของเรานะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังขึ้นรถมาเรื่อยๆ โดยใช้ ตั๋ววันหรือตั๋วท่องเที่ยวต่างๆ ตืดๆไปนะครับ รถรางของเราเคลื่อนออกแล้วครับ ไต่ไปตามทางแคบๆ สองข้างทางจะเป็นตึกเป็นบ้าน เราสามารถเดินขึ้นได้นะครับ แต่รู้สึกว่าชันเหลือเกิน ไม่เอาดีกว่า มีรถรางสวนกันได้ด้วยครับ ตอนนี้ท้องฟ้าสีสดใสมาก สีฟ้า ไม่มีเมฆเลย เรารอรถไฟนานมาก และเราก็มาถึงได้ภายในเวลาสองนาที ถึงแล้วครับ จุดสิ้นสุด รถรางไต่เขา หลังจากลงรถรางไต่เขาแล้วนะครับ เดินออกมาเลี้ยวขวามานิดเดียวก็จะเป็นจุดชมวิวจุดแรกของเมือง ซึ่งจุดชมวิวตรงนี้ก็จะเห็นวิวเมืองของ Lisbon ค่อนข้างจะสวย เป็นจุดที่ ได้รับความนิยมจุดหนึ่งของนักท่องเที่ยว วิวจากบนจุดชมวิวที่จุดแรกนะครับ เราจะสามารถมองเห็นได้คือคือเมือง Lisbon และปราสาทที่อยู่บนภูเขานะครับ ปราสาทนี้ชื่อว่าปราสาทเซนต์จอร์จนะครับ จะเป็นปราสาทที่อยู่บนบนภูเขาแล้วด้านล่างจะเป็นบ้านเรือนที่ไล่ระดับกันนะครับ ส่วนด้านทางขวาออกมานิดนึงนะครับ ไกลๆนู้นจะเห็นที่เป็นยอดสองยอดสี่เหลี่ยมนั้นก็คือโบสถ์นะครับ Lisbon Cathedral แล้วด้านหลังจะเป็นทะเลนะครับ มุมนี้วิวสวยครับ ฮะวิวนะครับ ตอนขาขึ้นเราขึ้นด้วยรถรางไต่เขา แต่ว่าตอนขาลงเราคิดว่าเราไม่อยากรอรถราง เราเดินลงเลยดีกว่า เราเดินลงง่ายครับ ดูคุณป้าคนนี้เดินขึ้นไปจากข้างล่างครับ เราเดินลงนี้ท่าทางจะสบายกว่าไม่เหนื่อยครับ ก็ไหลๆลงไปเรื่อยๆ แต่ห้าบริเวณหน้าสถานีรถไฟรอสซิโอนะครับ สถานีรถไฟหลักของ Lisbon ผู้คนมากมายก่ายกองเหมือนหัวลำโพงบ้านเราด้านบนจะเป็นปราสาทเซนต์จอร์จนะครับ อยู่สูงเชียวเห็นไหมลมแรงแล้วก็ธงปลิวไสวเลย เดินเลยสถานีรถไฟ ลอซิโอมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็น square กลางเมืองของ Lisbon แล้วก็ตรง square นี้ก็จะมี National Theater นะครับ เป็นคล้ายๆโรงอุปรากรแห่งชาติ บริเวณ square นี้ จะมีรถ มีคนเดินทางเยอะแยะนะครับ เป็นแหล่งจุดรวมของสถานที่ท่องเที่ยว มีน้ำพุ แหมสวยงามครับ แล้วก็มีอนุสาวรีย์ วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ คน ส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยว แต่งตัวกันตามสบาย วันนี้มีคนเยอะเลย ตอนนี้เราเดินอยู่บนถนนเส้นเศรษฐกิจของ Lisbon นะครับ ซึ่งเป็นถนนสายที่มีนักท่องเที่ยว แล้วก็มีร้านค้าต่างๆ จากถนนนี้นะครับจะเริ่มต้นจากตรง สแควร์ใกล้ๆกับสถานีรถไฟยิงยาวไปนู่นไปจนถึงทะเล จะเป็น จุดสิ้นสุดของถนนคือชายทะเลเลยนะครับ จะเป็นระหว่างทางที่จะเดินไป ที่ลิฟต์นะครับ จากสถานีรถไฟผ่านร้านขนมร้านหนึ่งซึ่งมีขนมอยู่หน้าร้านเยอะแยะเลย ที่เป็นขนมขึ้นชื่อ อย่างเช่นตัวนี้เป็นขนม ทาร์ตไข่ที่ขึ้นชื่อของ Lisbon นะครับ เขาขาย หก ชิ้น ห้า ยูโร ห้าจุดห้า จุดที่เห็นด้านหลังนะครับ จะเป็น ลิฟต์ ที่นี่จะมีลิฟต์ขึ้นไปอยู่ชั้นบน เพราะว่าที่ดินมันสูงต่างกันก็จะสามารถขึ้นลิฟต์ได้นะครับ ลิฟต์นี้เปิดใช้งานจริงเราจะขึ้นไปต่อจากนี้นะครับ ครับลิฟต์ชื่อว่า Santa Justa Lift นะครับ ซึ่งเป็นลิฟต์ที่ เป็นตัวแรกของ Lisbon แล้วก็ตอนนี้คือคนที่รอขึ้นลิฟต์อยู่ ถ้าซื้อตั๋ววันมาก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ บรรยากาศในลิฟต์นะครับ เรากำลังขึ้นไปอยู่ชั้นบนสุดของลิฟต์แล้ว ถึงแล้วครับชั้นบนสุด หลังจากที่เรากินข้าวเย็นอิ่มแล้วนะครับ ที่ร้านบอกตอนนี้เรากำลังมาเดินอยู่ในถนน เป็นถนนช้อปปิ้งและถนนกินดื่มของที่นี่ ชื่อว่าถนนออกุสตาหรือออกัสตานะครับ แล้วที่เราเห็นไกลๆนู่นสุดถนนคือประตู ประตูคล้ายๆคล้ายๆประตูที่สร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวของโปรตุเกสประมาณปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆถ้าจำไม่ผิด เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เมืองทั้งเมืองถล่มหมดเลย ทีนี้พอปฏิสังขรณ์เมืองขึ้นมาเขาก็สร้างประตูนี้เป็นที่ระลึกนะครับ อยู่ด้านนู้นเดี๋ยวเราจะไปเดินไปถึงประตู ตอนนี้ดูบริเวณรอบข้างไปก่อน เมื่อกี้เพิ่งไปร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตมาครับ ได้น้ำมาสองขวดแล้วก็ได้ไก่ย่างมาตัวหนึ่ง ได้ขนมปังมาหนึ่งแถวเอาไว้กินเป็นอาหารเที่ยงพรุ่งนี้ แล้วก็ตอนเย็นด้วยบางที <laughs> ไม่แน่ หนักเลยครับวันนี้ ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือประตูนะครับ ที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกแผ่นดินไหวของที่นี่นะครับ ด้านหน้าประตูก็จะมีเป็นที่จอดรถแทรมรถรางนะครับ ตอนนี้ต่อคิวกัน สามสี่ คัน แล้วบริเวณด้านหน้าของประตูนะครับ ก็จะเป็นสแควร์เป็นลานโล่งนะครับ ซึ่งสแควร์เนี้ยตึกจะเป็นสีเหลือง ตึกจะทาสีเหลืองหมดเลย ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเย็นประมาณสามทุ่มแล้วครับ ตอนนี้ท้องฟ้ากำลังสีสวยมาก ด้านหน้าของประตูจะเป็นอนุสาวรีย์ของกษัตริย์ที่นี่นะครับ โอ้ ตอน ตอนนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย ยามเย็นที่ จุดชมวิวหน้า อนุสาวรีย์นะครับ ยามเย็นช่วงนี้ ท้องฟ้าพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าสีสวย มองไกลๆนั้นไปจะเป็นสะพานชื่อว่าสะพาน ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ เป็นสะพาน ที่ตั้งขึ้นมา คล้ายๆคนสร้างสงสัยจะก๊อปมาจากโกลเด้นเกตที่อเมริกา